วันนี้เป็นงานตรวจเช็คระบบนะครับผมจากฟางทองแทรคเตอร์ของเรานะครับผม วันนี้เราอยู่กันที่บ้านหัวตอครับผมตำบลนาสวรรค์ อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬครับผมก็ลูกค้าท่านไหนครับผมสนใจ เช็ครถอัดฟางนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ แมสซี่เฟอร์กูสันนะครับผมนะอินเตอร์เนชั่นแนลจอห์นเดียร์นิวฮอลแลนด์ก็ สามารถติดต่อลงคิวจองช่างกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด นะครับหรืออีกเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สอง สี่ หนึ่ง สาม นะครับผม เราก็จะเป็นอ่าตัวนี้จะเป็นงานเช็คระบบทั้งคันนะครับผม ผมเป็นการเปิดหัวมัดนะครับผมนะ <coughs> ส่วนใครที่ สนใจเครื่องอัดฟางนะผมเช็คระบบพร้อมใช้ก็ ติดต่อได้ที่สาขาใหญ่นะผมบ้านนาคตตำบลบุแกรงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับผม แล้วสาขาสองตั้งอยู่ที่แยกบ้านไทยเจริญนะครับผม ตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องที่ซื้อมาแล้วสองปีนะครับผมนะ อยู่ที่ตำบลนาสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับผมนะ เป็นอินเตอร์ สี่สี่ศูนย์ ตัดหน้านะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เขาโทรลงคิวมาก็คือให้เช็คระบบทั้งคันนะครับผม ก็ หากลูกค้าท่านใดนะครับผมกำลังมองหาเครื่องอัดฟางนะครับผม เก่านอกเช็คระบบพร้อมใช้ไม่ว่าจะเป็นแมสซี่เฟอร์กูสันนะครับผมหนึ่งสองสี่ หนึ่งสองแปด หนึ่งสองศูนย์ สองสี่สองสองแปดนะครับผมอินเตอร์รุ่น สี่สี่ศูนย์ สี่สามศูนย์ สี่สามห้า สี่สี่ห้า นะครับ บี สี่เจ็ด นะครับผมนะ ก็ติดต่อสอบถาม ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด ครับผมหรือเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สาม นะครับผมหรือว่า add ไลน์มาก็ได้ครับผมตามเบอร์โทรที่แจ้งนะครับผม ตัวนี้เป็นอินเตอร์นะครับผมเกาะกับรถไถ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัวใหม่ครับผม ผมวันนี้อยู่ที่บ้านหัวตอนะครับผม เป็นงานเช็คระบบยกคันนะครับผม ก็ใครสนใจงานเช็คระบบก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับผม นี่ครับผมอยู่บ้านหัวตอนะครับผม ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่มั่นใจเลือกซื้อเครื่องฟาง จากเราฟางทองแทรคเตอร์นะครับผม สิ่งหนึ่งประการใดดูแลไม่ทั่วถึงหรือว่า ทำให้ไม่พอใจต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ขอให้มันหมานเฮงๆ ตลอดปีการทำงานสองห้าหกห้านะครับวันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ดตุลาคมสองห้าหกห้าครับผมเราอยู่กันที่บ้านหัวตอครับผมเป็นงานเช็คระบบยกคันครับผม ก็ใครสนใจเช็ครถอัดฟางแมสซี่อินเตอร์ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผมหรือจะเป็นนิวฮอลแลนด์คูโบต้าสตาร์ก็ได้ครับผมนะ ก็ขอให้ทุกๆท่านตรวจเช็ครถก่อนลงงานทุกๆคนนะครับผมลูกค้าเก่านะครับผม ถ้าเช็คเองได้ก็ไม่เป็นไรครับผมแต่ถ้าต้องการใช้ช่างก็ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด ครับผมหรือเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สอง สี่ หนึ่ง สาม ครับผมวันนี้ผมอัศวินฟางทองก็ต้อง ขอกล่าวสวัสดีและขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับผมสวัสดีครับ